สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาเปิดกล่องของเล่นสี เปิดกล่องบ้านของเล่นกันนะคะนี่ ว้าว มีตัวอะไรกันบ้างเออทุกคนนี่ มีตัวอะไรนะ ไหนลองเปิดดูซิ โอ้ เจ้าสุนัขตำรวจ นี่ ว้าว โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปดีกว่า มีอะไรกันบ้างเออ นี่เจ้า duck เป็ดกาบกาบ ไหนตรงไหนที่เปิด อ๋อ นี่ไง โอ้โห โอ้หมุนหมุนไปแล้ว โอ้เดี๋ยวเราไปตามดูดิ ว้าว เจ้าเป็ดน้อยน่ารักของเรานี่เอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่า นี่คือ dog อ้าว dog เป็นอะไรอะไม่ dog ไม่วิ่ง ไหนดูดิ นี่คือ a dog นี่ ว้าว ทำไมมันไม่วิ่งล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปก็ได้ โอ้เจ้า King Kong ว้าว นี่ แล้วก็ เจ้าปลานีโม fish นี่ ว้าววู้ฮู้ทำไมปลาสวยงามจังเลยนี่ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดตัวถัดไปดีกว่า elephant ช้าง ว้าว ช้างมาแล้วจ้า โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย